จันทร์ก็พาย่างกลับบ้านแล้วพี่น้อง ออกมาชมหาบรรยากาศร่มรื่นธรรมชาติ อันนี้ก็กำลังย่างกลับบ้านเนาะ หิวข้าวแล้ว ไปหากินข้าว เที่ยงบ่ายแล้วบ่ได้กินข้าวเช้าอยู่ ยายจันทร์ก็ได้ ไปท่งนามา ไปหาคอนเทนต์ ไปหาถ่ายคลิปแล้วพี่น้อง กลับบ้านแล้ว ธรรมชาติบ้านนอกเฮา เสียงนกเสียงหยังเนาะ นำทางก็ได้ ทางย่างกลับบ้าน เดินกลับบ้านเรา ทางย่างกลับบ้านก็มีแต่ผักแล้วพี่น้อง มีผักมีอะไรเยอะแยะ สิพาไปเบิ่งผักยอดมะระขี้นก ยอดมะระขี้นกเนาะค่ะ อยู่ข้างบ้านยายจันทร์ นี่ ยอดมะระขี้นกหลายๆ เป็นผักได้เนาะค่ะ กินกับลาบ กินกับลาบ เอาไปอ่อมกบ ไปเฮ็ดอ่อมกบก็ได้ ยอดมะระขี้นก บ้านนอกบ้านนาเฮาก็กินได้ บ่ขมหลายเด้อจ้ะ นี่ไหมยอดเพิ่น มะระขี้นก กินเพิ่นก็ฉุนๆ จักหน่อย แต่ว่ากินกับป่นกับลาบแซ่บๆ ถ้าผู้ใดมักขมก็พอดีเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่ขมหลายดอก มะระขี้นกกินแล้วก็มีประโยชน์ กำลังออกดอกจ้ะ เพิ่นสิเป็นหน่วยน้อยแล้ว เพิ่นสิเป็นลูกเล็กๆ แล้วก็เอาลูกเพิ่นไปกิน กำลังออกดอก เกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติ เฮาบ่ได้ปลูก เพิ่นก็เกิดขึ้นมา ยอดมะระขี้นก หลายอยู่ค่ะ พุ้น คนก็บ่ค่อยกินปานใดดอกเนาะ เพิ่นเกิดมาเอง เกิดมาแบบธรรมชาตินั่นแหละ ถึงเวลาฝนตกเพิ่นก็เกิด ฝนตกมาเพิ่นก็งามเอง บ่ได้ปลูกดอก เวลาเขาเป็นเม็ดเขาก็จะร่วงลง ร่วงลงมาแล้วก็เกิดขึ้นมาเองเนาะค่ะ เกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติของเขา เขามีเม็ด พอหน่วยเขาสุกเขาก็สิหล่นลงไป เป็นเมล็ดแล้วก็เกิดขึ้นมาอีก เวลาฝนตก นี่เด้ เป็นหน่วยน้อยๆ แล้ว ลูกเล็กๆ ลูกมะระขี้นก ยอดก็กินได้ หน่วยก็กินได้ เพิ่นเอิ้นขี้นก เพราะว่าเพิ่นหน่วยน้อยเนาะ เพิ่นก็เลยเอิ้นมะระขี้นก ลูกก็น้อยๆ มะระขี้นก เห็นหน่วยเดียว เห็นหน่วยเดียวจ้ะ หน่วยน้อยๆ เห็นหน่วยเดียว ไปเบิ่งทางนั้นมีหน่วยบ่ ข้างทางนี้แฮ่งหลาย ไปดูข้างนี้ ว่ามีหน่วยบ่ พี้นะ หลายหลายพุ้น เป็นดงเลย เป็นสวนเลย มะระขี้นก งามงาม แต่ว่าสิมีหน่วยบ่ มีลูกไหมเนาะค่ะ เก็บเอาลูกเขาไปกิน ยอดเขาก็งามงาม ยอดของมะระขี้นก สวย สวยงาม เก็บมะระขี้นกจ้ะ ข้างบนนี้ก็จะเป็นผักขี้กระถิน ต้นกระถิน ยอดกระถิน มีแต่ผักเนาะค่ะ ผักบ้านนอกบ้านนาเฮาก็พอหาเก็บกิน เพิ่นเกิดเอง เกิดขึ้นมาเองนี่ ยอดมะระขี้นก ผักบ้านนอกเฮากินได้หลายชนิดหลายอย่างเด้จ้ะ อันนี้ก็กินได้นี่ ยอดตำลึงทองนี่ นี่ ตำลึงทอง ตำลึงขน เพิ่นเอิ้นตำลึงขน เวลาเพิ่นเป็นลูกเป็นหน่วย เพิ่นสิเป็นขนขน แต่ว่ายอดเพิ่นน่ะลวกได้ กินกับป่นกับแจ่วนี่ หน่วยเพิ่น ตำลึงทอง เขาเอิ้นตำลึงขน ก็กินได้อยู่ค่ะ บ้านนอกเฮาก็กินเนาะ ขอให้เป็นผักเถอะ มะระขี้นก เก็บผักอยู่ในสวนเนาะค่ะ พุ้น ผักก็อยู่เกิดธรรมชาติ เกิดแบบธรรมชาติ ที่เราหาเก็บได้ บ่มีไผหวงไผแพงดอกจ้ะ เพิ่นเกิดเอง ผู้ใดกินได้ก็มาเก็บเอา เพิ่นก็เกิดตามรั้วตามสวน สวนไผเพิ่นก็บ่หวงบ่แพง คนบ้านๆ คนบ้านนอกเฮา ขอกันกิน หาเก็บผักกินไปนั่นล่ะพี่น้อง เก็บไปเผื่อได้ลาบเนาะ กินกับลาบกับป่น พุ้นน่ะ ยอดเพิ่นงามงาม พุ้นทางใต้พุ้น เห็นบ่ ยอดเขาเยอะแยะเลย ยอดผัก ที่นี่แม่จันก็หาเก็บผัก เก็บเอายอดมะระ มะระขี้นก พุ้นนะ ยอดเต็มเลย เห็นไหม ยอดงามๆ ค่ะ ยอดสวยๆ เอา ย่างกลับบ้านแล้วพี่น้อง พอแล้ว ได้หลายแล้ว มันก็สิเป็นขมๆ มันน่ะ ไป ย่างกลับบ้านกัน คลิปนี้ก็พาเก็บผัก เก็บมะระขี้นกนะคะ จ้ะ เดินกลับบ้านแล้ว ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง เมื่อยเนาะ แดดฮ้อนมื้อนี้ ขอบคุณในการรับชมนะคะ แม่จันพาไปเก็บผัก เก็บมะระขี้นกมากินกับลาบ กับลาบกับป่นจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชม